ในช่วงนี้ที่ได้เห็นจิตอาสาทำงานแข่งกับเวลาเพื่อช่วยเหลือผู้คนในช่วงการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นะคะ ในขณะที่บุคลากรทางการแพทย์ก็มุ่งมั่นเดินหน้าทำงานอย่างหนัก อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นการร่วมแรงร่วมใจของคนไทยใช้ทักษะที่ตัวเองถนัดเพื่อที่จะส่งน้ำใจให้กับหลายๆท่านที่กำลังทำงานแข่งกับเวลาในช่วงเวลานี้นะคะ รูปแบบในการช่วยเหลือมีหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งตู้ปันสุข หรือว่านำรถกับข้าวเข้าไปแจกให้กับคนในชุมชน อย่างศิลปินหลายๆท่านก็แต่งเพลงเพื่อส่งกำลังใจให้กันและกันในช่วงเวลานี้ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
เมื่อพายุพัดมา และท้องฟ้าไม่สดใส ไม่เป็นไร ก็หัวใจยังสู้ทน
เพลงฝ่า เสียงร้องของจอห์นรัตนเวโรจน์หรือจอห์นนูโว สร้างสรรค์ผลงานเพลงนี้ถ่ายทอดความรู้สึก ผ่านเสียงร้องอบอุ่นปนเศร้า
ผ่านพ้นไปด้วยกัน
ผ่านท่วงทำนองในสไตล์เพลงยุค เก้าสิบ เพื่อส่งเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังเหนื่อยล้าจากสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า
เปรียบดังชีวิต
จอห์นเล่าถึงแรงบันดาลใจของเพลงนี้
เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบครับ แล้วมารอบสามนี้ต้องเรียกว่ากระทบ รอบตัวเลยนะครับสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ ประกอบกับว่า เราเป็น คนหนึ่งที่เป็นคนของประชาชน บทบาทและหน้าที่ของเราเราก็ทำตามนั้นไปก็คือ เราเป็นคนที่สร้างความสุนทรี ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข เพราะฉะนั้น จะว่าไปแล้วส่วนหนึ่งก็เพราะว่าผลกระทบเกิดขึ้นจากตัวเอง แล้วก็ด้วยบทบาทหน้าที่ต่อสังคมเป็นคนของประชาชน มันก็มามาต่อกัน เราเหมือนคนอื่นๆถ้าเป็นคนอื่นเขาคงจะระบายด้วยคำพูด เรา ระบายความรู้สึกของเราด้วยเสียงเพลง
จอห์นบันทึกเพลงนี้ที่บ้านด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่ เขาใช้ถุงเท้าของลูกมาครอบไมค์แทนฟองน้ำเพื่อกันเสียงลมกระแทก เพลงนี้จอห์นได้ครอบครัวของเขามาช่วย ภรรยาร่วมร้องคอรัส และเป็นคนตั้งชื่อเพลงนี้ ส่วนลูกชายทั้งสองคนมาร้องประสาน รวมทั้งถ่ายภาพตัดต่อ เอ็ม วี ที่ถ่ายทอดภาพชีวิตของคนหาเช้ากินค่ำเพื่อสื่ออารมณ์รวมทั้งเพื่อนๆของจอห์นที่มาร่วมแต่งเพลง ช่วยเรียบเรียงเสียงดนตรี เล่นกีตาร์ เปียโน ใช้เวลาทำเพลงเพียงหนึ่งวัน
การสร้างเพลงในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในกระบวนการการสร้าง เชิงพาณิชย์ ไม่ได้อยู่ในกระบวนการการสร้างเชิง production แบบปกติ แต่ว่าเป็นใจใช้ใจในการสร้างขึ้นมา รวมไปถึงเพื่อนๆนักดนตรีที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณเคคุณไผ่ ก็ใช้อยู่กับบ้านแล้วก็สร้างขึ้นมาแล้วก็มาวางแล้วก็พอวางเสร็จแล้วก็แบ่งวางไม่ได้วางจำหน่ายนะ วางไปให้คนสามารถเข้าถึงได้
นอกจากการแต่งเพลงให้กำลังใจคนในช่วงวิกฤตนี้ ครอบครัวของจอห์นได้นำตู้ปันสุขมาตั้งบริเวณหน้าร้านอีกครั้งในช่วงโควิดระลอกที่สาม ภายในตู้ปันสุขมีข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม สิ่งของส่วนหนึ่งมาจากเพื่อนๆ ลูกค้าของร้าน และแฟนคลับนูโว ตู้ปันสุขนี้มีคนแวะเวียนมาเปิดตู้รับของตลอดทั้งวัน
ได้รอยยิ้ม <laughs> ได้รอยยิ้มของมอเตอร์ไซค์หรือว่าแม่บ้านหรือคนกวาดถนนหรือว่าคนที่เขามีเอ่อปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการดำรงชีวิตในช่วงที่เศรษฐกิจและช่วงที่เขาขาดแคลนเนี่ยเราได้รอยยิ้มแล้วก็ทักทายกันโดยที่ไม่รู้จักกันนะคะแต่ว่าเห็นหน้ากันก็แบบว่าเหมือนเราแบบเหมือนเราก็เป็นเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ด้วยอยู่ด้วยกันน่ะค่ะ
ได้รับ
บอยอนุวัฒน์หรือบอยพีซเมเกอร์ นักร้อง และเจี๊ยบพิจิตรานักแสดง ส่งกำลังใจผ่านรถพุ่มพวง หรือรถกับข้าวเคลื่อนที่ ตระเวนแจกให้กับชุมชนต่างๆ ที่ประสบปัญหาถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งคู่ได้นำผัก หมู แบ่งใส่ถุง เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการ พวกเขาตั้งใจทำจนกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเบาบางลง
เราได้รับรู้ความเดือดร้อนของแต่ละคนแต่ละชุมชนนะคะว่าบางบ้านเนี่ยเขาได้รายได้เป็นรายวันที่เขาบอกมาก็คือเป็นรายวันแล้วพอมีบางกิจการต้องปิดไปหรือว่าบางกิจการหยุดชะงักในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็จะไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นก็จะขาดแคลนในเรื่อง
ครับ
อาหารต่าง
ใช่ ซึ่งซึ่งเรามองว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนาะ
ๆค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
พอท้องอิ่มเนี่ยมันก็จะทำให้มีแรงมีสมองที่จะไปคิดวิธีการหารายได้เพิ่มเติมของแต่ละคน ตรงนี้ก็เหมือนกับเราช่วยให้เขาได้ได้อิ่มท้องไป
เหมือนเราส่งกำลังใจไปแหละไปในรูปแบบของอาหารนะคะ
ใช่ใช่
นอกจากนี้ยังมีประชาชนหลายกลุ่มส่งต่อน้ำใจช่วยเหลือในสิ่งที่พวกเขาถนัด เช่นการแบ่งปันอาหารให้กับผู้ถูกกระทบจากโควิด รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ ส่วนบางคนทำขนมไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลหลายๆแห่ง หรือผู้ประกอบการรถบัสบางราย อาสาเคลื่อนย้ายแพทย์ พยาบาลไปรักษาตามจังหวัดต่างๆ ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตนี้ที่หลายคนถูกกระทบอย่างรุนแรง เผชิญกับปัญหารอบด้าน การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จะช่วยเป็นพลังให้ทุกคนสามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆ จนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน